ทางพี่ต้องสาลี่อย่างเดียว
สาลี่ที่ไหนอร่อย
นี่คือประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในสังคมโซเชียล
ออกไปจากชีวิตนะ
ไม่พี่บอลคือแบบหนูเดือดร้อนไงทำเพิดลูก
มึงไม่เดือดร้อนหรอกกูเดือดร้อนของมึงอีกตอนเนี้ย
คลายทุกข้อสงสัย
จริงนะตอนนี้
คลายทุกข้อข้องใจ
บอกกูจะยิงพวกมึงทั้งสตู
พี่แจ๊ดยอมรับความจริงเหอะสงสารน้องจันเจ้า น้องจันเจ้าต้องมีพ่อ
ในดราม่าฆ่าพี่วันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดราม่าฆ่าพี่โดยกระผมชัดชัยดำเนินรายการครับเรื่องราววันนี้ครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังฮือฮา อยู่ใน YouTube โลกโซเชียล Facebook จนเป็นข่าวเป็นประเด็น อ่ะวันนี้ฮะผมเชิญมาทั้งหมด เชิญมาแม้กระทั่งทนายเชิญมาแม้กระทั่งเป็นตัวแทนของคนดู และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากบริษัทฮาไม่จำกัดครับ เกี่ยวกับคุณแจ๊ดอ่าและนี่คือคุณแจ๊สชวนชื่นครับผมสวัสดีครับ นี่คือ ประเด็นหลักวันนี้ผมผมผมก็ต้องขออนุญาตก่อนว่าผมขอใช้คำว่า เขาเล่าว่า นะฮะเขาเล่าว่าคุณ
มึงเล่ามา มึงเล่ามามึงใช้คำพูดมึงเล่ามา
เออคือให้เกียรติชัดชัยนิดนึงนะฮะ คือ
คนอย่างมึงไม่ได้ให้เกียรติ จริง
ๆนี่กำลังออกรายการอยู่นะฮะอ่ะเขาเล่ามาว่าคุณเป็นพ่อของน้อง จันเจ้า เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอ่ะวันนี้ครับขอต้อนรับนี่คือดาราตลกที่ผมชื่นชอบไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้เข้ามา คุณตั๊ก บริบูรณ์นคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือแม่เหล็กแม่เหล็กของรายการบริษัทฮาไม่จำกัด เรื่องนี้ครับ ทนายที่จะเป็นคนกลางนะฮะทนายคนนี้คอยเคลียร์ปัญหาว่าเอ้ยเรื่องราวนี้มันจะเกิดขึ้นและเป็นยังไงใครผิดใครถูกทนายชูเกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สภาทนายความนะส่งมาให้นะฮะ นะฮะสภาทนายเดี๋ยวคุณอะไรมีอะไรไม่จริงนู่นนั่นคุณแย้งคุณฟ้องได้นะฮะ
ไม่ผมไม่ได้ยุ่งกับสภาไม่เกี่ยวผมผมมาจากศาล
ศาลใจฟง
เนี่ยศาลเจ้าเนี่ยผมมาด้วย เอาเอามาจากศาลดีกว่าสภาทนายความเขาอีก
โอเคอันนั้นคือทนายสงกรานต์ของคุณทนาย
ทนายปีใหม่ครับ มาซะเร็วเลย
และ ตัวแทนนะฮะจากเลขาซึ่งเป็นเลขาธิการกระเทยเสียงเหน่อแห่งประเทศไทย คุณเอมครับสวัสดีครับคุณเอมปิ่นเกล้าสวัสดีครับ และอีกคนครับคุณผู้ชมครับนี่คือตัวแทนนะฮะจากคนดูบริษัทฮาซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงน้องเมเทจะตายสวัสดีครับ อ่ะน้องเมย์
ค่ะ
วันที่วันนี้หนูมาหนูมาเพราะว่า
มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องจันเจ้า
เอาละครับคุณผู้ชมครับมีตัวแสดงเพิ่มแล้วน้องจันเจ้า
เสียงมึงคุ้นมากเลยนะมึงกูได้ยินที่ไหน
จะใช้คำว่ามึงกูเพราะเรื่องทนายอยู่นี่ตอนนั้นสั่งกันด้วยนะฮะ สรุปเลยดีกว่าคุณแชทเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมที่ไปที่มาจันเจ้าคือ
นั่นน่ะสิ
อย่าใช้ว่านั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิไม่ได้ นั่นอะไร
อ๋อนั่นอะไร
คุณไปจริงไหมสุพรรณบุรีสาลี่
ผมไม่เคยไปผมรักครอบครัวมากคือคุณบอลเนี่ยเขาเขาอามผมผมก็เลยกลายเป็นคนงั้นไปจริงๆแล้วผมรักครอบครัว
จะบอกคุณผู้ชมว่าที่คุณแจ๊คพูดเมื่อกี้บอกว่าคุณบอลเป็นคนเริ่ม เฮ้ยผมว่าถ้าเขาไม่ไม่มีมูลนะไม่หมายสามารถ
ถ้าคุณรู้จักนิสัยพี่บอลดีจะรู้ว่าเขาเป็นคนขี้อำ
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมไอ้เรื่องลูกเนี่ยไม่งั้นเขาไม่อำคุณหรอก จริงๆทนายผมถามทนายหนึ่ง บริษัทฮาไม่จำกัดทนายดูไหม
ผมดูผมดู
อ่ะทนายเคยได้ยินมุกหรือว่าแก๊กแบบนี้ไหมไอ้เรื่องจันเจ้าสาลี่สาลี่
ผมได้ยินบ่อย
ทนายคิดว่ายังไง
คิดว่าตอนนี้ตัวตนของน้องจันเจ้ากับเมียของเอ่อเมียของแจ๊ดอีกคนนึงเนี่ยยังไม่มีไม่มาเปิดเผยแต่ถ้าเขามีตัวตนจริงเขาสามารถมาบอกได้ทีนี้แหละครับฟ้องกลับคุณแจ๊ดคุณแจ๊ดตายเลยนะตามมาตราเจ็ดเลยที่ที่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดสาม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เจ็ดเก้า
อย่าเพิ่งข้ามไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนไปผมเรียนเรียนตามมาตรา
ผมก็ดูแก๊งพวกคุณมาแหละผมก็เลยมาดัดแปลง นะ
อันนี้สามารถฟ้องได้
ผมถามคุณเอ็ม
ชอบดูตลกไอ้นี่
คุณเอ็ม ฟังจากเรื่องราวเขาบอกว่าคุณบอลเป็นคนตั้งเรื่องขึ้นมา คุณเอ็มคิดว่ามีส่วนเรื่องจริงเขาคงจริงไหมว่าคุณแจ๊ดมีจริง
<coughs> เป็นไปไม่ได้ที่เด็กคนนี้จะชื่อจันเจ้าถ้าพ่อไม่ชื่อแจ๊ส หมายความว่าจอจานเหมือนกันคือไม่มีมูลหมายมันไม่
พี่พูดอะไรนะ
ผมไม่รู้นะนี่เขาพูดนะ
มึงรู้มึงรู้ มึงรู้
คือผู้ชายที่ชื่ออักษรย่อจอเนี่ยค่ะกับผู้หญิงชื่ออะไรนะหนูได้ยินไหมคะ
เอ่อต้องถามเขาตรงนู้น
ชื่อค่ะ
มิ้นมิ้นแจ๊สลูกออกมาถ้าตามนักสัตว์ที่หนูดูมาลูกชื่อจันเจ้าแน่นอน
ดูตามนักสัตว์
คือ ในมุมคนดู พี่ถามหน่อยหนูเคยคอมเมนต์ไหม
หนูคอมเมนต์ตลอดค่ะ
คุณดูคุณคอมเมนต์ว่าไงวันนั้นคอมเมนต์ว่าไง
สงสารน้องจันเจ้าสงสารมิ้นค่ะ แล้วก็แบบบอกให้พี่แจ๊ดยอมรับความจริงแต่ไม่รู้พี่แจ๊ดเขาจะเห็นคอมเมนต์หนูหรือเปล่านะคะ
เสื้อแดงเขากินคูเงาะเข้าไปหรือไง
หนูคอมเมนต์น่ะไม่รู้พี่แจ๊ดเห็นหรือเปล่าว่า
ที่น้องน้องเมย์คอมเมนต์ว่าไงลูก
ว่าพี่แจ๊ดยอมรับความจริงเหอะอะไรเงี้ยว่าสงสารน้องจันเจ้ากลับไปดูน้องจันเจ้าบ้าง
เสียงมึงใช่ไหมในคลิปนั้นอ่ะ เสียงมันแม่เสียงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือตัวแทนจากคนดูที่เราเลือกมา
ใช่
ผมถามคุณผู้ชมมาถามทางด้านเพื่อนๆร่วมรายการเนาะคุณตั๊กผมถามหน่อยคุณอยู่รายการเดียวกัน
อ่าใช่
คุณเคยเจอไหมน้องจันเจ้าน้องมิ้นอะไรเนี่ย
คือโดยส่วนตัวเลยนะต้องบอกเลยนะว่าไม่เคยเจอเลยนะ
แล้วมันเป็นมุกได้ยังไงอ่ะ
ก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไงใช่ไหม
ใช่คือรู้ว่าไอ้สิ่งที่แจ๊ดเนี่ยโดนอำโดนแกล้งอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวลึกๆแล้วมั่นใจว่า มันน่าจะมีมูลอยู่บ้าง
คุณเลขากระเทย
นี่มึงจะร้องทำไม
คุณคิดว่าไงฮะ
คือเหมือนเดิมค่ะในเรื่องประเด็นคุณจอจานแต่หนูไม่ขอชี้นะคะว่าคือท่านไหน
อันนี้คุณชี้อยู่ฮะ
มือหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มือได้ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ก็คือดังบทเพลงที่ว่า
ว่า
โอ้โหโอ้โหมานานแล้วอะไรวะหลงรักสาวสาลี่คุณแจ๊ดค่ะ วัดสะโพกอกแม่เอ๋ยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวขายสาลี่เนื้อเพลงยังบอก
มึงถอดไปเลยแล้วกลับบ้านไปเลยไป กูให้เพิ่มอีกหมื่นห้าไป
ก็คือคุณเชื่อ
คุณเชื่อแน่นอนค่ะ
แล้วค่อม
ไม่จริงหรอกครับ แจ๊ดนี่ผมเลี้ยงมานานนะครับโคบมาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่รับผิดชอบคน
มันเป็นมุกหรือตีเอาจริงผมอยากรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือตี
โอ้ยมันเป็นมุก
โอเคอันนี้เรื่องราวนี้เราเข้าใจ
ครับ
แต่ทุกคนบอกว่าคุณบอล อะไรก็คุณบอลว่าเป็นคุณบอลเป็นคนสร้างเรื่อง
ใช่
ทีมงานฮะ ต่อสายคุณบอลครับ คุณอาจจะข้ามไปถึงครับ คุณบอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชัดชัยผมบอลเชิญยิ้มพูดครับ ว่าไงครับพี่
สรุปแล้วเรื่อง น้องจันเจ้าอะไรเนี่ยมันเรื่องจริงไหมสาลี่มันเรื่องจริงไหมฮะผมอยากรู้ครับ
เรื่องจันเจ้าเหรอครับน้องจันเจ้าเหรอฮะ ที่เป็นลูกคุณแจ๊สใช่ไหม
ครับครับครับ
โถพี่ ให้ผมพูดจริงเหรอแต่ผมพูดได้ไม่นานนะ
พูดเลยฮะตอนนี้
เดี๋ยวเพราะว่าผมทำงานอยู่ด้วยครับ ครับพี่ก็คือ จริงๆแล้วมันก็เป็นหลานผมอะเนาะมันก็เป็นหลานผมอะเพราะเป็นลูกคุณแจ๊สอะเนาะ
ครับคุณบอล
แล้วอย่างผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะสิ
ครับ
วันไหนแจ๊สไม่ส่งตังค์ เขาก็จะโทรมาว่าเออพี่บอลช่วยคุยกับพี่แจ๊สให้หน่อย
คุณบอลช่วย
อะไรอย่างงี้ครับพี่
ครับ
แล้วก็ผมก็จะให้พี่เบิร์ดโอนไปให้มั่งครับ
พี่เบิร์ดด้วย
นะฮะครับพี่ครับครับเดี๋ยวผมต้องรีบทำงานครับพี่พี่พี่ยังไงก็นะอย่าอย่าให้ ผมรู้สึกผิดนะพี่นะขอบคุณครับพี่
อันนี้คุณบอล ผม
มึงเป็นบ้าไปแล้วตอนเนี้ย มึงบ้ามากตอนเนี้ย
คุณบอลครับ ผมถามเลยสรุปแล้วเรื่องนี้เรื่องจันเจ้าสาลี่น้องมิ้น เรื่องจริงหรือไม่จริงครับตอบครับ
จริงครับพี่
โอเคครับ มีใครถามเลยไหมครับคุณบอลถามคุณบอลไหม
ขอถามผมขอถามฮะ
คุณบอลครับ อ้าวโถน่าจะได้ครับ
มึงนะมึงเป็นคนที่ทำอะไรเกินคาดจริงๆตั้งแต่ครั้งที่แล้วมึงหยิบโทรศัพท์หาผู้หญิงมาพูดเพื่อจะให้ คนคิดว่ากูมีเมียอยู่ที่สุพรรณโอนเงิน เออกูกูยอมจริงว่ะกูไม่รู้พูดไงกับมึงละ กูแบบจริงกูสุดจะทนจริงกูสุดจะแบบสุดแล้วอ่ะ
สรุปแล้ว ก็ขอบคุณคุณบอลนะฮะขอบคุณคุณบอลด้วย นะฮะ อ่ะสรุปแล้วตอนนี้ได้ติดต่อน้องน้องบินไหม
ตั้งตัวไม่ติดเลยที่มึงคุยคนเดียวจริงๆนะพูดจริง มึงมันเทพแห่งการแบบ แห่งการใส่ร้ายแห่งการแบบ
ไม่จริงจริงไม่จริงพูดได้เลยเดี๋ยวไปว่ากันในศาลแค่นั้นเองคุณพูดไปก่อนคุณเป็นจำเลยอยู่
ผมอยากรู้ เออ
ไอ้นั่นชวนเข้าศาลใช่ไหม ถือกฎหมาย
เพราะศาลผมว่างมาหลายเดือนแล้ว คุณพูดไปก่อนเป็นคุณตกเป็นจำเลยอยู่
ก็ผมอยากจะบอกทุกท่านนะฮะที่เป็นแฟนบริษัทฮาก็คือว่าผมเนี่ยอะสมัยก่อนผมเคยจะเจ้าชู้ผมเคยมีลูกมาหรือจะอะไรผมไม่ผมไม่แคร์นะแต่ผมรับผิดชอบหมดทุกคนผมแมนพอและที่สำคัญผมแต่งงานกับเมียคนนี้แล้วสิ่งที่ผมเคยทำแล้วผมไม่ทำผมรักเมียผมที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเมียผมตามแทบจะเป็นเงาเลยดีกว่าเป็นเงาแต่ผมยาวของผมเท่านั้นเอง
แต่ว่าน้องมิ้นผมสั้น
นะ
เหยียบเคิม
ผมเชื่อเรื่องจริงนะฮะ
ครับ
แล้วเลิกถามผมได้แล้วเลิกถามผมได้แล้วเพราะว่าผมใช้ชีวิตลำบากมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามว่าเลิกถามได้แล้ว แสดงว่าคุณแจ๊ดไปงานมีคนถามคุณแจ๊ดเหรอฮะ
ใช่
โอ้ my god โอ้ my god ผมไม่คิดว่า แสดงว่ากระแสมันแรงมันแรงขนาดนั้นเชียวเลย
ผมใช้ชีวิตลำบากจริงผมไม่มีความสุขมันไม่ใช่อ่ะผม
มันไม่ใช่ใช่
ไปหาหมอไปหาหมอผมจะผมจะไปตรวจโรคผมไปตรวจโรคกระเพาะผมก็เลยไปส่องกล้องใส่ยาสลบว่าผมเป็นอะไรผมอยากรู้ผมเป็นอะไรไปกดไหลย้อนหรืออะไร
อ่า
เข้ามาในห้องปุ๊บ
ปั๊บ
คือกระเพาะคุณเนี่ยผมบอกเลย มัน เป็นติด ไวรัสสาลี่ <laughs> ผมล้อเล่นผมล้อผมไปเถอะสัตว์ฮะผมมีความสุขนะฮะ ผมไม่มีความสุข
หมอพูด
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 ไวรัสสาลี่ลงลำไส้แล้ว <laughs> เฮ้ยคุณแจ๊คผมตลกผมล้อเล่น
เอาหัวเราะ
ผมมีความสุขผมไม่ตลกกับหมอหรืออะไรนะฮะ ผมไม่มีตลกครับผมขอโทษผมใช้ชีวิตไม่มีความสุขจริงผมเบื่อแล้ว
คุณหมอพูดคุณแบบนี้คุณทนาย
ครับ
ในการที่หมอเนี่ย ต้องมีจรรยาบรรณของหมอแต่เขาหมอมาอามคุณแจ๊ดเนี่ยโอ้ยไวรัสสาลี่ผิดไหม
ครับ จริงๆเนี่ยไอ้คดีเนี้ยผมไม่อยากจะพูดถึง แล้วก็ไม่อยากรับทำคดีด้วย
ฮะ
ผมกลัวว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจะมาเกิดขึ้นกับผมบ้าง ผมกลัวจริงๆแต่ดีว่าบางทีน้องๆมันเกรงใจกันอยู่บ้าง
อ๋อกลัวว่ากลัว
อย่างนั้นแล้วชิบบ้านแตกเลยทีเนี้ย เมียกูเชื่อคนง่ายด้วย
อ่ะ วันนี้เคลียร์ชัดแล้วประเด็นชัดแล้ว เพื่อนๆร่วมงานก็บอกไม่ใช่เป็นการเตรียมเป็นการอะไรขึ้นมา
ครับ เตรียมครับ
คุณเลขาครับ สรุปแล้วคุณคิดว่าเรื่องราวทั้งหมด
ที่ฟังฟังอยู่เนี่ย
มันเป็นยังไงอ่ะก่อนจะจบรายการเรื่องไงว่ามา
นี่มึงตายร้องตลอดเลยเนี่ย เรื่องอะไรร้องอะไรนักหนา
สงสารจันเจ้า
อ๋อ
สงสารจันเจ้า
พอเข้าน้ำตาน้ำตามาตลอด
สุดท้ายนี้คนดู
ครับ
บริษัทฮา
ครับ
มีอะไรจะบอกพี่ๆไหมวันนี้วันนี้พี่ๆเขามากันเนี่ยเชิญครับ
หนูก็ยังเชื่อนะคะ แล้วก็ล่าสุดหนูกำลังจะเปิดเพจแอนตี้ค่ะ ชื่อ น้องจันเจ้าต้องมีพ่อ ก็อย่าลืมนะคะแฮชแท็กน้องจันเจ้าต้องมีพ่อค่ะ
คุณผู้ชมครับ
นี่หน้าหน้าเตะให้ดังร้อย
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามดราม่าครับพี่แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ อะไรขอโทษขอบคุณมากขอบคุณมาก